สองรถสวยจัดให้รถขุดมีทั้งตู้เก๋งและรูปแบบหลังคา รถหนัก รถแรง คุ้มมากกับรถขุดไซส์ขนาด 3 ตัน ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่บอกได้เลยไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยครับผม ตามมาชมกันเลยครับ คันที่ 1 เป็นรถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นคูโบต้า KX 027 ขนาด 2.7 ตัน หรือเทียบเท่า 3 ตันเลยนั่นเอง คันนี้ได้ตู้เก๋งเลยครับลูกค้าอาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆรูสลักสวยทุกจุดเลยนะครับผมมีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ลูกค้าเรียบร้อย อาร์มยาวสวยเดิมหมดนะครับ บุงกีได้เป็นบุงกีขนาดหน้ากว้างเลย แล้วก็ซีวันมา4ซี่บุงกีหนาๆเลยครับคุณลูกค้ามีตะขอเกี่ยวยกของให้เรียบร้อยสำหรับช่วงล่างมามีใบดันให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างแท็กยาง แท็กยางสามารถเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ถังน้ำมันดีเซลครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิก KX 027 สีเดิมๆครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ สวยเดิม ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สภาพเครื่องกิ๊บๆเลย แบตเตอรี่อยู่ทางด้านซ้ายมือ มีรูระบายอากาศ 2 ช่องครับ บอดี้สวยเดิมหมด เฟรมนะครับ หนาๆเลยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้ใช้งานได้ทนทานแข็งแรงดีเยี่ยม มือจับนะครับ ตัวนี้ไม่บุบไม่บี้ ภายในกว้างเลยครับผม control สั้นนะครับ ซ้ายขวาทำงานง่ายตัวเดิน แล้วก็หน้าปัดหน้าจออยู่ทางด้านขวามือคนขับนะครับ เลขไมล์ขึ้นอยู่ 2,000 กว่าชั่วโมงใช้งานมาน้อยมากๆ ภายในทุกอย่างสวยหมดนะครับผมสภาพดี แล้วก็กระจกสามารถเปิดปิดได้ทางซ้ายทางขวา กันฝุ่นกันแมลงให้ลูกค้าได้หมดสำหรับรถขุดที่มีตู้ คันนี้ได้เป็นแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยม ราคาคันนี้เสนอขายลูกค้า 279,000 บาท ซื้อในคลิปนี้นะครับผม ลด 20,000 ลูกค้าจ่าย 259,000 บาท ส่งฟรีให้ลูกค้าทันทีทั่วประเทศไทยนะครับ จองได้รีบจองเลยนะครับ รถขุดคูโบต้าแบรนด์ตลาดมีตู้ไมล์น้อยด้วยนั่นเอง ถัดมาเป็นแบรนด์ IHI 38 UJ คันนี้ลูกค้าได้ในรูปแบบ Offset Boom นะครับ ขนาด 3.8 ตัน บุงกีสภาพสวยเดิมสลัก เดิมจากโรงงานครับ ฟันสี่ซี่ตะขอเกี่ยวยกของมีให้ลูกค้าเรียบร้อย คันนี้ได้ตัวลาย piping ไปด้วยนะครับ ต่อหัวแยกหัวสว่านให้ลูกค้าได้ arm ยาวนะครับ offset boom คือ arm ตรงกลางสามารถ สไลด์ขุดทางซ้ายแล้วก็สไลด์ขุดทางขวาได้ ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นทำงานในที่แคบได้ดี มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ 1 จุด สายไฮดรอลิกสวยเดิมจากโรงงานนะครับคุณลูกค้า หัวสายเดิมๆหมด แล้วก็ใบดันนะครับ มีมาให้เพียบพร้อมครับผมสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ ช่วงล่างคันนี้เป็นแท็กยาง แท็กยางแท็กเหล็กสามารถเปลี่ยนได้ครับคุณลูกค้า สามารถใช้แท็กยางให้ขาดก่อนแล้วไปเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กก็ได้ เฟรมสวยหนาๆนะครับผมตัวนี้ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น control สั่งการด้วยน้ำมันนะครับ ซ้ายขวาทำงานนิ่มทำงานง่ายผมลองขับดูแล้ว หน้าปัดหน้าจอนะครับ ขึ้นอยู่ เลขไมล์ 3,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ ใช้งานไม่เยอะ body ทรงกลมมนกระทัดรัดคล่องตัวเวลาหมุนตัวลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะโดนสิ่งกีดขวางต่างๆถังน้ำมันดีเซลนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันอันนี้เครื่อง Isuzu นะครับ ลูกค้าดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก ภายในนะครับ สวยๆ ปั๊มไฮดรอลิกรูปแบบปั๊มนิ้วสั่งการได้รวดเร็วทันใจ ระบบดี ทำงานไวครับคันนี้ ช่วงล่างนะครับเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ เฟรมสวยๆ หนาๆ ตรงนี้ก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ มาดูราคากันบ้างครับคันนี้กับราคาโปรโมชั่น ปกติขาย 299,000 บาท วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายครับ ลดให้เลย 20,000 นะครับ ภายในคลิปนี้ ลูกค้าจ่าย 279,000 บาท จัดส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม คุ้มมากนะครับผมสำหรับ 2 รายการนี้นะครับ อยากได้มีตู้หรือรูปแบบหลังคานะครับ สนใจจับจองเข้ามาได้เลยที่ฝ่ายขาย 061-696-0160 มาทดลองขับได้ที่ 2 รถสวยพานทองชลบุรี ทดลองขับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ